วิ่งไหนดูซิเขาเอาอะไรมาให้เรานะอ๋อก็มี เด็กเกิดอ่าแล้วก็ดูปอีกสามหน่อนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RiseN Zephyr วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม Oxygen Not Included นะ เป็น part ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> คือผมอะยุบรวมกันแล้วนะ ก็คือยุบซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองอะไว้เป็น หนึ่งเกมไปเลย เออ ก็เล่นเป็น part ยาวๆไปเลยเนาะ จะได้แบบไม่ยุ่งยากในการจัดการบริหาร เอ่อ ผมเองแหละที่จะ ไม่ยุ่งยากอะ <laughs> ก็เรากลับมาต่อนะ ตอนนี้ก็เป็น cycle ที่ เก้าสิบแปด แล้ว ตอนนี้ห้องน้ำแบบอัปเกรดของเราก็ทำเสร็จแล้วครึ่งนึง เหลืออีกครึ่งนึง รอคนมาทำต่อ ก็ไม่ต้องเดาอะว่าใครอะ <laughs> ใช่ โทวาโดนั่นเองนะ เดี๋ยวเขาก็มา ตัวนี้ไปไหนแล้ว นะ อ้าว โทวาโดหาย เออ แถวนี้แหละ เฮ้ย เกิดการขาดแคลนอาหารเกิดขึ้นนะ เพราะว่าอย่างว่าแหละ คือไม่มีของกิน <laughs> นี่ไง ตั้งเป็นเก้าแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใครมาทำอีกเหรอ ฮะ เออ ถ้างั้นต้องเร่ง อืม จัดการพวกนี้นั่นแหละ ก็แบบเพื่อความอยู่รอดอะนะ ลาก่อนปี๊บ ลาก่อนดิโก้ ดูสิจะมายัง ยังมีใครมาไหมฮะ มาแล้ว คอมแบทนะ โอ้โห ฉันไม่อยากทำเลย นี่ไง ก็มองมาแล้วหนึ่งตัว ก็เนื้อก็ร่วงมาข้างล่างเลยเหรอ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยก็ ก็ทำได้นะ แต่เขาก็ไม่ค่อยมาทำกันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคงจะต้องทำฟาร์มบริเวณนี้อะนะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างดี แต่ว่าหลังจากที่เราสูบน้ำไปที่บ่อน้ำดีเราแล้วอะนะ เฮ้ยนี่ไง เอ้ย เครื่องฟักไข่เสร็จแล้ว หนึ่งเครื่อง เอ้ย ถ้างั้นเรา เริ่มทำการขุด เอ้ย ไม่ใช่ เริ่มทำการทำ ปั๊มน้ำนะ ดูดไปที่บ่อนู้นเลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะได้เตรียมพื้นที่ อืม เออ ไกลใช่เล่นนะ <laughs> เออ ไกลไกลไกล ก็มาทางนี้ แล้วก็วิ่งผ่านทางนี้มาก่อน แล้วก็มาทางนี้นะ เออ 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 เมาลื่น เมาลื่น แล้วก็มานี่ นี่ ก็คือถามว่าทำไมผมไม่เอาต่อเข้ากับน้ำ เอ้ย เส้นน้ำประปานี้เลย ก็เพราะว่าผมอะอยากจะให้มันเติมบ่อก่อน ถ้าเรามาเติมเส้นเนี้ย เวลาไม่มีใครใช้น้ำ น้ำมันก็ไม่ถูกสูบไปไง เออ แล้วมันก็จะไม่ ไม่ไปสักทีอะ นี่นี่อย่าลืมพลังงานนี่พลังงานใช้จากชุดนี้เลยไหมโอ้เราจะได้ไม่ต้องสร้างเยอะ อืม ก็ต่อมาทางนี้ ย้อนมานี่ แล้วก็มาทางนี้ นี่เรียบร้อย ทำไมก็มาสร้างเลย สร้างในทันใจ แล้วก็หายใจไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวดูสิเขาเริ่มทำการสร้างอ่ะอ้าวนึกว่าจะเริ่มทำการสร้าง โอ้เขามาเก็บมะกรูดในน้ำนี่เอง โอ้ โอ้ชีวิตช่างน่าสงสาร ก็ยังไม่มีใครมายิงไอ้เด็กโก้ตัวนี้นะเนี่ย หืม คืออะไรอะ liquid pipe ทำไม น้ำมันบล็อกกันเหรอ ก็ไม่นะ ก็ปกตินะ ทำไมอะ แล้วมันขึ้นทำไม อ๋อ หรือว่าเพราะว่ายังไม่ได้ connect แค่นั้นเอง เราต้องรอดูรอดู เออ แล้วตรงนี้ทำไมมันทำงานนะผมปิดเด้เออ เพราะว่าเมื่อกี้สังเกตเห็นเนี่ยนี่เนี่ยมันสูบน้ำเสียขึ้นมาเฉยเลย ผมก็งงว่าสูบทำไมเนี่ยทำไมต้องสูบ นี่เขาทำการสร้างท่อน้ำมาเรื่อยๆแล้วนะ เนี่ยฮีโร่ของเราอีกแล้วแหละ ทาวาโด ทาวาโดคำไมเออ แล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ อืมเขาไม่ทำอันนี้สักที ปรับให้เป็นหกเลยแล้วกัน อืม จะได้ทำ จะได้ทำเครื่องทำ light raft แยกออกมาอีกทีหนึ่งเออ นี่ไง จะทำก็ทำได้ แต่พวกนายแค่ไม่มาทำเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะนะปิดงานด้วยทราบาโดทุกที เออ นี่ light raft light rope แล้วผมก็ปรับตรงนี้เป็นเก้าเหมือนกัน เออ เกิดการจัดการเดโก้เกิดขึ้นนะ เพื่ออาหารที่ยั่งยืน <laughs> เอ้ย นี่ไงเขามาเติมไอ้นี่แล้วอ่ะ เออาเจเทเลเรียม ไหนผมเช็คค่าออกซิเจนสิ อืม อ้าว ไหนเช็คอีกทีสิ เออ ก็ดูดีขึ้นนิดนึง นิดนึง เออก็ดีอ่ะ ดีแหละ เออ ก็กำจัดคาร์บอนนะเนาะ แล้วก็เนี่ยเนี่ย มันเริ่มหายใจได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าห้องพวกนี้ก็ยังแดงเถือกอยู่ เพราะว่าเขาตกเป็นห้อง เออ ชั้นสุดท้ายอ่ะ มันก็ช่วยไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเราโดนบล็อก flow อากาศทางนี้ด้วยแหละ ก็ต้องเร่งทำไอ้เนี่ยนะ ให้มันเสร็จ เมื่อไหร่จะมาทำอ่ะ ตั้งเป็นหกอ่ะ ว้าว ตอนนี้เราก็ครบ หนึ่งร้อย cycle เรียบร้อยแล้วนะ ไงล่ะ สุดยอดไปเลย เราอยู่กันมา หนึ่งร้อย cycle แล้ว แหม เยี่ยมจริงๆ ก็ถามว่า ร้อย cycle แล้วยังไงต่อล่ะ เออ ไม่มีอะ ไม่มีอะไรต่อ มันแค่นั้นแหละ <laughs> อุ้ย ตรงนี้นี่แบบผลิตน้ำมาเรื่อยๆ จนจะท่วมตัวเองแล้วนะ เออ เช็คอุณหภูมิสิ อืม น่าจะเป็นน้ำอุ่นๆปะเอ้ย ไม่ดีนี่มันเกือบ เกือบจะร้อนเลยนี่ ไม่ใช่น้ำอุ่นนะ ถ้าอุ่นต้องเป็นสีนี้เนาะ เนี่ยน้ำร้อน เออ อืม เฮ้ย ปั๊มเสร็จแล้วนะ นี่ไงเราก็จะดูดน้ำจากตรงนี้นี่มาแล้ว ดูดจุ๊บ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 เข้ามาใส่ในบ่อนี้ เออ เออ ไม่ดูดต่อ หรือว่า อ๋อ ฐาน เอ้ย แบตหมด พลังงานหมด ว้าว ทรโบโด นายมาทำสร้าง เอ้ย นายมาสร้างที่ฟักไข่ โอ้ย พูดกันสลับไปหมดแล้ว นี่เราก็จะ เอ่อ มีน้อง ฟักน้องลาวาทำบ่อน้ำมันนะนะ นี่ไง เฮ้ย ตรงนี้เราทำเสร็จแล้วนี่นะ งั้นผมก็ นี่ ทำไอ้นี้ขึ้นมา อืม เดี๋ยวนะ ถ้าเจาะตรงนี้เหรอ น้ำมันก็จะรั่วลงมาข้างล่างนี้เด้ ใช่ไหม เอ๊ะ แต่ผมว่ามันน่าจะพอ พอที่จะม็อบได้อยู่มั้ง งั้นผมสร้างเป็นแบบนี้ อืม เพื่อเราจะรองรับน้ำมัน เออ แล้วก็ค่อยถ่ายมาให้มาทางนี้เนาะ แล้วก็ม็อบ ม็อบเก็บก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยถ่ายมาทางนี้ นี่ภารกิจสร้างบ่อน้ำมัน แล้วก็เซตตัวนี้ให้เป็นหก มาแล้วค่ะไม้ อือ อ้าว <laughs> แค่เอาวัตถุดิบมาใส่เฉยๆ แต่คนสร้างก็ยังเป็นทราเวโดของเรานี่เอง คือแบบเขาสองคนนี้ขยันขันแข็งมากเลยนะ ไปที่ไหนเราก็จะเห็นแต่สองคนเนี้ย ลาก่อนปี๊บ เออ มีให้ปริ้นอีกแล้วนะ นี่ครับ เอาอะไรมา เออ ก็คงเลือกอย่างอื่นไม่ได้นอกจากแร่นะ เอ้ย ฉันอยากจะได้ของกินน่ะ ไม่มีของกินหรือยังไง อ่า ทราบาโดมาทางนี้แล้ว สร้างสักทีเถอะ โอเค หลังจากที่เราสร้างตรงนี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะให้เขาเจาะบันไดขึ้นไป เพื่อทำการขุดน้ำมันต่อไป แล้วก็เตรียมทำบ่อน้ำมันนะนะ นี่ แล้วก็มาทางนี้ เอ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องไม่ เราจะได้เป็นทางเดิน อันนี้ก็ไม่ขุดแล้วกัน ขุดแค่นี้เนาะ นี่ ทราบาโด สุดยอดมาก อุ้ย ร้อน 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 ร้อนเหรอ อุ้ย น้ำมันร้อน อุ้ย น้ำมันร้อนนะ ไหนไหนดูอุณหภูมินี่ โอ้โห ไม่ใช่แค่ร้อนธรรมดานะ ร้อนแบบร้อนเลยอ่ะ ดูดิ ดูมันแผ่รังสีออกมา โอ้โห เฮ้ย จังหวะนี้ผมให้ม็อบก่อน ม็อบเก็บไว้ก่อน <laughs> อย่าบอกนะว่านายก็เป็นคนมาม็อบ อ๋อ ไม่ใช่ แหม นึกว่าทาวาโดผู้ทำทุกอย่าง อ๋อ เขามาเก็บของมาสร้างตรงนี้นี่เอง โห ตรงนี้นี่ไม่ได้แล้วอ่ะ อุณหภูมิตรงนี้มันทำให้พืชเรา เออ ไม่โตอ่ะ เออ มันอากาศมันร้อนเกินไป เนี่ย แล้วเมื่อไหร่เนี่ยจะมา activate ตรงนี้สักทีเนี่ย คือไม่งั้นน่ะเราจะไปเอาไอ้ต้นนั้นไม่ได้อ่ะ มาลดความร้อนของที่นี่ไม่ได้นะ เอ้ย เพิ่งสังเกตว่าห้องน้ำเราเสร็จทั้งสองห้องละ ดังนั้นผมจะให้เขา เอ่อ ทำความสะอาดนะ แล้วก็ตกแต่งสักเล็กน้อย นี่ติดอันนี้ แล้วก็ติดอันนี้ อ่า สวยงาม ต่อด้วยปูผนัง เอ้ย ไม่ เออ ปูผนัง เป็นสีเขียวแล้วกันนะ ผมจะวางแบบนี้ อืม อือฮึ ทำเป็น เอ่อ ลายตารางหมากรุกใช่ไหม เขาเรียกว่าตารางหมากรุกใช่ไหม นี่ แล้วก็สีขาวนะ คือทาวาโดนายก็มาเร็วเกิน โอเค เดี๋ยวเขาก็คงจะมาปูเองแหละ แบบที่ทาวาโดทำเมื่อกี้ ผมว่ามันคงจะจำเป็นจริงๆแหละที่เราจะต้องกินเขาครึ่งหนึ่งอะนะ <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่รอดอ่ะ เออ ช่วยไม่ได้นะ จริงๆ มัน <laughs> ไม่ได้นะ แล้วเราก็ให้ฟักไข่นะ แล้วก็เออผมจะให้ฟักชายนิ้ม เพราะว่าเราจะได้สว่างไง เออ ไม่ใช่เราจะได้สว่าง พื้นที่ที่นี่มันจะได้สว่าง แล้วก็นี่ Glitter Drop Off ก็ตั้งอันนี้เพิ่มมาไว้ปล่อยชายนิ้ม <laughs> โอ้ย เอาไว้ปล่อยชายนิ้ม นี่ครับ เขามาจัดการแล้ว เออ จัดการบ่อน้ำมัน ผมจะทำบันไดขึ้นมาแบบนี้ เนื่องจากมันมีความร้อนสูงนะ ผมควรจะสร้างให้มันสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ ทำทีละข้าง นี่ครับ เขาเอาไข่มาฟักไว้ในที่ฟักไข่แล้วนะ เป็นไง นี่ ฟูฟูฟู คือมันจะทำให้ ให้สัตว์ที่อยู่ในไข่เนี้ยมันออกมาเร็วกว่าเดิมอะนะ ก็คือ เออ ไหนดูซิ เขาบอกว่าจะฟักออกมาเมื่อไหร่นะ อะ <laughs> แบตหมด เนี่ย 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 เขา เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่า Discycle เนี่ยได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เออ อ่ะ ใช่ <laughs> นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เออ กลับ กลับ กลับมาแล้ว เออ แต่เขา เขาก็ไม่บอกเนาะว่ายังไงต่อ นี่ดูสิ น้องมีมาผู้รักสัตว์ เอ้ย แสบตา อืม บ่อน้ำมันเราจะรอดไหมนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมสั่งให้ทำอย่างนี้เขาก็คงจะ เอ๊ะ ผมควรจะเปิดรูไว้แบบนี้เนาะ ไม่งั้นก็จะเข้าไปไม่ได้อยู่ดี นี่กระเบื้องห้องน้ำ เออ ต้องเรียกว่ากระเบื้องห้องน้ำ กระเบื้องห้องน้ำเราเสร็จแล้วนะ เห็นไหม สีสวยงามเลย เฮ้ย แต่ว่ามันโชว์ท่ออ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปหาโหลดมอดที่พวกท่อพวกสายไฟเนี่ย ถูกซ่อนอยู่ใต้กำแพงตรงนี้แล้วกันนะ แต่ว่าน่าจะต้องเป็น part หน้านะ หรือว่า part หน้าๆ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังเล่นอยู่ยังไม่อยากออกไปนะ ผมว่าผมควรทำที่นอนชั่วคราวให้ ให้ <laughs> ให้คนที่ยังไม่มีที่นอนอ่ะดีกว่า เพราะว่าสงสารเขานะ เขานอนแบบ เออ นอน นอนบนพื้นอ่ะ ก็ ก็ ก็ปวดหลัง แล้วก็ทำงานได้ช้าลง สุขภาพก็ไม่ดี อย่างเช่นข้าไม้เนี่ยนะ น้องไม่มีที่นอนนะนะ นี่ครับ ทราบาโดมาอีกแล้ว เขา เขาคือผู้กอบกู้จริงๆ ก็เอามาไว้กับไอ้นายตู้เย็นคนนี้นะ เออ แล้วก็ผมว่าผมควรเอานายตู้เย็นคนนี้มาเลยดีกว่า เพราะว่าคนเราไม่พอจริงๆ นี่ อ๋อ คามายเป็น ว้าว ที่แท้เป็นเธอตู้เย็น <laughs> เขาบอกว่าคามายเนี่ย ก็คือคนพบสิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจมาก เออ Amazing เออ Amazing ใช่ใช่ ก็คือใน Cryo Tank สามพัน เนี่ย เราได้ถูก เออ เราค้นพบลินเซ่ ลินเซ่ข้างใน <laughs> คือลินเซ่ถูกแช่แข็งอยู่นะ นี่เราได้ลินเซ่มา คือผมไม่รู้นะว่าลินเซ่เขามีแบบสถานะเป็นยังไงบ้างเลยเรามาได้แบบสุ่มล้วนๆเลยไหนดูซิ ลินเซ่เขาเขาอายุตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด cycle เลยเหรอ นี่ถูกแช่มานานมากเลยนะเนี่ย โอ้แล้วก็ลินเซ่เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เว้นแต่ว่าผมจะทำพลาดเกี่ยวกับเขานะ <laughs> เออทำพลาดเกี่ยวกับเพื่อนของของเธอ เออนั่นแหละ แล้วก็เขาชอบในการทำอาหาร ว้าว เราได้แม่ครัวแล้วดิ ใช่ไหมนี่แค่นี้เลยเนี่ย ผมก็ต้องการแค่แม่ครัว เพื่อเขาจะได้ทำอาหาร อืม ดีดีดีงั้นผมก็มา มา มาปรับเมาส์เมาส์ขยับดิ มาปรับตารางการทำงานของเขา เดี๋ยวผมเช็คที่ Duplicate Skill ก่อน โอ้อาลิเธออัพตั้งสองเลเวลเลยเหรอ ไม่เห็นจะบอกกันเลยนะ นี่ผมก็อัพเป็น อ่า super duper digging ไปเลย ทำไมทำไมก็อัพแล้ว นี่เป็น demolition <laughs> นักทำลายล้างอ่ะ แล้วก็บวกเปลี่ยนสีหมวกลิ้นพันกัน ลินเซ่เขามีสามแต้ม นี่ cooking cooking เยี่ยมมากเรามีแม่ครัวแล้ว เท่านี้ เธอก็เป็นคนทำอาหารน่ะนะ เออ แล้วก็ผมควรจะอัพ supply แล้วกัน เพื่อที่ว่าลินเซ่จะได้แบกของได้เยอะขึ้น ส่วนเม่เม่ผมจะให้เป็น electrical ต่อเลย มิม่ามิม่าของเราเต็มในสายงานอาชีพของเธอแล้วนะ ทั้งสองอันเลย โอ้ แต่ว่าผมอยากจะให้มาเป็น Rocket Pilot ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจำเป็นนะนะที่จะต้องมาอัพ Advanced Research ตรงนี้ ส่วนเรนเรนเนี่ยเป็น Mechatronic ได้แล้ว Torpedo Torpedo นายนายนายอัพ supply ได้มา เออ จะได้แบกของได้เยอะขึ้น อีกได้ โอเค โอเค เดี๋ยวความสุขก็จะมีไม่พอ เอลลี่ก็อัพนะ เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นนี่ไง ก็เป็น Rocket Piloting ไปเลย เอาล่ะ เราก็มาจัดลำดับความสำคัญต่อ ไม่ใช่อันนี้ เออ นี่ priority นะ ก็ผมก็มาดูที่ลินเซ่ มาดูที่ลินเซ่ จัดให้ลินเซ่เป็นคนทำอาหาร เอออืมอืมเออ แล้วก็แค่ทำอาหาร แค่นั้นเลย ใช่ นอกนั้นก็แล้วแต่ว่าลินเซ่จะไปทำอะไรนะ แล้วก็มาจัด เออเขาเรียกอะไร กะการทำงาน คือผมจะให้ให้ลินเซ่มาอยู่กะกลางคืนนะ เออ จะได้เป็นสี่สี่ ตอนนี้เราก็มี dupe เรามี dupe แปด แปด dupe แล้ว เราก็ต้องสร้างโต๊ะให้พอดีกับจำนวน dupe เพื่อที่เขาจะได้มีความสุขในการกินอาหาร ไม่ต้องนั่งกินบนพื้น มานั่งกินบนโต๊ะส่วนตัวกันเลย โอ้ร้อนนะคะไม่ ฉันว่า เธอ มาทำงานเสี่ยงมากเลยนะ แต่ว่าก็ดีแล้วที่มาทำงานไม่ได้มาอู้เอา อ๋อ <laughs> รีบแค่มาขุดเฉยๆ คือตอนเนี้ยปัญหาคาร์บอนไดออกไซด์ของเราตรงเนี้ย ผมว่าไม่ได้มีปัญหามากแล้วล่ะ มันจะมามีปัญหาตรงนี้แทน เพราะว่าพอไอ้ชุดเนี้ยมันลงมาตรงนี้ใช่ไหม มันถูกบำบัดด้วยกลุ่ม อาเจเทเลเรียมตรงเนี้ย มันเลยทำให้สร้างออกซิเจนวนกลับไป แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันดันมีไอ้ชุดเนี้ยอยู่ มันก็เลยดึงคาร์บอนไดออกไซด์มาลงทางนี้แทน ก็จะมีส่วนน้อยนะที่จะลงมาทางนี้แล้วก็ถูกบำบัดแล้วก็ย้อนกลับคืนขึ้นไป เออ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำอาเจเทเลเรียมเพิ่ม แถวนี้เพื่อทำลายคาร์บอน แล้วก็เพื่อสร้างออกซิเจนคืนขึ้นไป แต่ว่าเราจะต้องมาปิด เออ มาทำลายบล็อกตรงนี้นะ เพื่อที่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคาร์บอนที่ถูกขังไว้ตรงเนี้ยมันจะได้วนกลับลงมาทางนี้ อืม แล้วก็เร่งดูดน้ำไปด้วย ซึ่งตอนเนี้ยบ่อน้ำของเราเห็นไหม นี่นี่นี่ระบบ automation ของเราทำงานแล้วเห็นไหม นี่ผมเปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่า จะได้เห็นชัดๆ <laughs> อะไร ตกใจอะดิ คิดว่าเออมันปิดแล้วปิดเลยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ มันมีปุ่มเปิดปิดไฟอยู่ตรงนี้ <laughs> คือ คือที่ผมต้องการปิดไฟเพื่อที่ว่ามันจะได้ดูสมจริงไง เราต้องใช้แสงสว่างในการทำงาน เห็นไหม เนี่ยคนละ feel เลยใช่ปะ เออ <laughs> อะไร อย่า อย่าเพิ่งด่ากัน เนี่ย ผมจะให้ดูนะ เห็นไหม นี่เนี่ย พอน้ำเนี่ยมันมากระเพื่อม นี่นี่เห็นไหม ปุ๊บ เจอน้ำก็ปิดดิ เมื่อกี้ไม่ปิดอะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> เออ เหมือนน้ำจะไม่ไหลมานะ แป๊บหนึ่งขอดูสิ มัน อ๋อ มันไอ้นี่ นี่นี่นี่ดูแบบนี้ก็ได้ คือน้ำมันเต็มแล้วใช่ไหมล่ะ คือผมว่าจริงๆแล้วมันบักนะ คือจริงๆมันปิดแล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไหลมาละ <laughs> แต่ว่าภาพมันบัก <laughs> เนี่ยเห็นไหม พอเขียวอ่ะ พอเขียวก็คือโดนใช่ไหม แล้วก็สั่งให้น็อต เห็นไหม นี่เนี่ย เห็นไหม พอไม่โดนเนี่ยก็จะเป็นแดงแล้วก็จะเปิด เออ นี่ พอน้ำโดนปั๊บ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม น็อต สั่งปิด แต่ภาพมันไม่ปิดอ่ะ ไม่เป็นไร เอาถือว่าเราเข้าใจกันแล้วกันนะ อ่า โอเค ผมปิดไฟเหมือนเดิม ว้าว นี่ก็มาส่งให้อีกแล้วนะ ดูสิ มีอะไรนะ ว้าว <laughs> ว้าวบ่อย ผมเอา เนี่ย อลูมิเนียมออแล้วกัน อืม ก็ สำหรับ part เนี้ยผมก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็วันนี้เราได้ปลุกบุคคลที่อยู่ในตู้เย็นนะออกมาแล้ว <laughs> แล้วก็เรามี ที่ฟักไข่นะสองที่ถึงแม้ว่าแบตจะหมดบ่อยก็เถอะเพราะว่าคนเราไม่พอตอนนี้เราก็มีคนพอแล้วนะเห็นไหมสังเกตว่าอาหารเราก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีคนมาแบ่งหน้าที่การทำงานแล้ว เออแล้วก็เรนจะได้ไปทำอย่างอื่นแล้วเราก็จะได้ลินเซ่ที่เป็นแม่ครัวของเรานี่คนนี้เลยเขาจะเป็นแม่ครัวของเราเขาจะเป็นคนทำอาหาร แล้วก็เราก็ได้ทำการทำบ่อน้ำมันเล็กๆแล้วก็จะพัฒนาให้เป็นบ่อน้ำมันใหญ่ๆเออผมควรจะขุดเปิดตรงนี้ด้วยเนาะไม่งั้นมันก็จะไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะสร้างไม่ได้โอเคก็สำหรับ part นี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านก็อย่าลืมอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็อย่าลืมกินน้ำนะกินน้ำเยอะๆสมองจะได้ปลอดโปร่งโอเคขอบคุณครับ